ทรงพลังเหมือนเดิมทุกคนร้องเพลงนี้กันได้นะคะ คิดถึงเธอแทบใจจะขาด ฟังเมื่อไหร่ก็ยังทัชใจค่ะ แต่ที่ทำให้โชว์นี้พิเศษกว่าครั้งไหน คือนี่เป็นการขึ้นเวทีคอนเสิร์ตของร็อกรุ่นใหญ่ หรั่งร็อกเคสตราที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะคะ แต่เป็นการทำเพื่อเพื่อนร่วมวงการร็อกด้วยกัน นั่นคือการจัดคอนเสิร์ตเพราะเราเพื่อนกัน สมทบทุนค่ะช่วยเหลือเอ็ดเวิร์ดแวนโซเขาเป็นนักร้องนำวงคาไลโดสโคปที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดจอประสาทตาทะลุค่ะ งานนี้รวมตัวนักร้องสายร็อกรวมกันเพียบเลยนะคะ ทั้งเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วมีอารังร็อกเคสตรา มีหินเหล็กไฟค่ะ เป้ไฮร็อกก็มา อีทวงฟลาย ซิดโมทีฟ และปูแบล็คเฮดนะคะ คนหลังเนี่ยบอกเลยยังไงก็ต้องเคลียร์คิวมาให้ได้ เพราะว่ายกให้เอ็ดเวิร์ด แวนโซเป็นทั้งไอดอลแล้วก็พี่ชายคนสนิทที่คอยให้คำแนะนำในวงการร็อกค่ะ
สำหรับพี่ทุยเป็นไอดอลของพี่อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น ในความเป็นร็อกของเขาหรือว่าเป็นการเป็นนักร้องของเขาพี่ทุยเป็นคนที่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ร้องดีเหมือนเดิมร้องดีและพละกำลังก็ดีเหมือนเดิมกำลังใจดี มีความรักพี่น้องและเพื่อนฝูงแล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับทุกๆคนนะครับจริงแล้วเนี่ยพี่ทุยอ่ะก็แข็งแรงอยู่นะเพียงแต่ว่าณวันนี้ถ้าเรามีอะไรที่พอช่วยเหลือกันได้มันก็จะช่วยกันได้ดีกว่าที่ให้เขายืนอยู่อยู่คนเดียวลำพังเนี่ยครับ
สมัยก่อนเขาป่วยทีหนึ่งเขาให้พี่ไปแทนร้องแทนวงคอนเวนชั่นของเขาอะ พี่ก็ไปช่วยเขาครั้งแรก แล้วก็มาเขาป่วยอีกครั้งหนึ่งก็ไปไปช่วยอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาครั้งนี้ครับผมแต่ละคนเห็นกันมานานครับเห็นกันมาไม่ต่ำกว่า สามสิบสี่สิบ ปีครับก็ถึงเวลาเขาป่วยเราก็ต้องช่วยครับโดยไม่หวังสิ่ง ที่ว่าจะต้องมาตอบแทนอะไร
ส่วนพระเอกของงานไม่ใช่ใครต้องคนนี้ละค่ะ เอ็ดเวิร์ด แวนโซนะคะ นักร้องนำวงคาไลโดสโคปที่แม้จะไม่ได้จับไมค์ร้องเพลงมานานกว่า สาม ปี แถมสุขภาพก็ยังไม่เต็มร้อย แต่ว่าเพื่อนพี่น้องเขาจัดงานให้ทั้งทีก็ต้องมาขึ้นเวทีให้ได้ค่ะ ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะคะ คุณเอ็ดเวิร์ดเนี่ยยังต้องปิดตาเอาไว้ค่ะ เพราะว่าอาการจอประสาทตาข้างซ้ายทะลุยังไม่หายดี ทำให้ไม่สามารถโดนแสงจ้าๆได้นะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังรอการผ่าตัดเป็นครั้งที่สี่อยู่ค่ะ ซึ่งแม้จะรู้ว่าไม่มีทางหายขาด แต่อย่างน้อยก็พอให้กลับมามองเห็นได้บ้างก็ยังดีค่ะ
จอประสาทตาทะลุ
เออเออโอเคแล้วแกนขึ้นหน่อยได้ปะ
เป็นรูเลย
ส่งมาอีกหน่อยได้ไหม
แล้วก็มันก็ผลิตอะไรก็มองไม่เห็น
ที่มิกกี้อ่ะ มันสวยแล้ว
ภาพอะไรมันก็คดไปหมดตาเนี้ย
เช็คเฮ้โอเค
ก็ไปผ่าหนึ่งผ่าสองผ่าสาม
ประมาณนี้
สามเนี่ยก็คือถ้ามองเปิดให้ดูนะ แต่ผมไม่อยากโดนแสงเท่าไหร่ เนี่ย ก็ดูไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรไหม แต่ผมมองไม่เห็น ก็เลยถามหมอไอ้โรคเนี้ยมันทำไมรักษายากเขาบอก บางคนมีถึงหกเจ็ดรอบนะ
นอกจากจะรวมทั้งร็อกรุ่นใหญ่รุ่นเล็กมาร้องเพลงกันแล้วนะคะ คอนเสิร์ตครั้งนี้มีการประมูลด้วยค่ะ เป็นการประมูลข้าวของจากศิลปิน ร่วมเอาเงินไปสมทบช่วยเหลือค่ารักษานะคะ มีทั้งเสื้อเชิ้ตค่ะจากก้องสหรัฐ และเป้ไฮร็อก รวมไปถึงเสื้อแจ็คเก็ตตัวเก่งที่เอ็ดเวิร์ดแวนโซใส่ขึ้นคอนเสิร์ตมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆนะคะ ก็ได้เพื่อนพี่น้องชาวร็อกนี่แหละช่วยกันประมูลไปบรรยากาศสนุกสนานค่ะ